ร้องจัดการมรดกนะครับ ปี สองห้าหกแปด นะครับ สวัสดีครับผมทนายธีรวัฒน์นามวิชานะครับกับรายการกฎหมายเพื่อความสุขไม่จำกัด วันนี้มาพบกันว่าด้วยคดีทั่วไปนะครับ ซึ่งก็คือการร้องจัดการมรดกนะครับ เมื่อ เจ้ามรดกตายนะครับ ญาติพี่น้องลูกหลานไปติดต่อที่ดินที่ธนาคารหรือว่าไปรับโอนรถแล้ว เจ้าหน้าที่ไม่ทำให้นะครับ มีเหตุขัดข้องก็ต้องมายื่นคำร้องที่ศาลนะครับเป็นผู้จัดการมรดก ซึ่งผู้ประเด็นแรกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ยื่นก็จะเป็นผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์มรดกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทายาท เจ้าหนี้ก็ยื่นได้นะครับ ทายาทก็จะเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับนะครับ อย่างเช่นตามลำดับนะครับ อย่างเช่น ลูกภรรยานะครับ ถ้าลูกตาย หลานเหลนก็รับสิทธิ์แทน ลูกได้นะครับ ในมีสิทธิ์ยื่นนะครับ ทีนี้ หลักฐานก็จะมีหนึ่งนะครับ หลักฐานความสัมพันธ์นะครับ อย่างเช่น บัตรประชาชนทะเบียนบ้านของผู้จัดการผู้ที่จะขึ้นศาลนะครับ หลักฐานทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของทายาททุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าจดทะเบียนก็มีทะเบียนสมรสด้วยนะครับ ถ้าไม่จดก็ไม่ต้องมีนะครับอืมแล้วก็หลักฐานเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับ อย่างเช่นโฉนดที่ดิน คู่มือรถนะครับ บัญชีธนาคารนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นหลักฐานเกี่ยวกับการตายของเจ้ามรดกนะครับ อย่างเช่นใบตาย ใบมรณบัตรนะครับ ถ้าไม่มีใบมรณบัตรก็ต้อง เป็นหนังสือรับรองการตายนะครับ ก็ไปขอรับรองได้ที่อำเภอหรือว่าที่เขตนะครับ หลักฐานอย่างที่สี่
พี่
กรณีที่
ขอจะพูดนะ
นะครับ ชื่อ อ่าไม่ว่าจะเป็นของผู้ตายหรือว่าของทายาทไม่ตรงกันนะครับ อย่างเช่นสะกดผิด นะครับ อย่างเช่นในโฉนดเขียนอีกอย่างหนึ่งในใบตายเขียนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปขอหนังสือรับรองบุคคลที่อำเภอหรือว่าที่เขตนะครับ ว่า บุคคลตามเอกสารทั้งสองอย่างดังกล่าวเป็นคนคนเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็จะมี อีกอันก็จะเป็นที่ทนายทำให้ก็จะเป็นหนังสือให้ความยินยอมนะครับ เพราะว่าในการร้องจัดการมรดกนะครับ ตอนขึ้นศาลก็จะมีทั้งที่อยากให้ทายาทไปด้วยก็คือเอาทายาท มาสืบนะครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้เป็นหนังสือรับรองหนังสือยินยอมนะครับ ของทายาทไปยื่นศาลแทนนะครับ ดังนั้นวันขึ้นศาล ผู้ร้องก็สามารถไปศาลคนเดียวได้นะครับ ทีนี้ ระยะเวลาในการยื่นนะครับ ก็ประมาณ หกสิบ วันนะครับ นับแต่ยื่น แล้วก็ขึ้นศาลนะครับ ใช้ระยะเวลาในการไต่สวนประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จ
วันนี้วันท่านบอกเขาเว้น
ถ้าเป็นกรณีโฉนดที่ดินก็สามารถขอ รับคำสั่งแล้วก็ไปโอนได้เลยนะครับ
บ่มี
ที่สำนักงานที่ดิน
โอ้
แต่ถ้าเป็นพวกบัญชีธนาคารหรือว่า
ไอ้ สอบขับนักการมันนี่หาเรื่อง
โอนรถนะครับ ต้องรออีกหนึ่งเดือนนะครับให้คดีถึงที่สุดนะครับ
อยู่รวยเลย
พอถึงที่สุดแล้วก็ต้องมาขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด
มันหยุดหลายมือเด้ มันมารวม
ทางทางธนาคารเขาถึงจะดำเนินการโอนเงินถอนเงินให้นะครับ หรือว่าไฟแนนซ์ถึงจะดำเนินการ โอนรถให้นะครับ ทีนี้ ปัจจุบันก็จะสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าสามารถยื่นออนไลน์ได้นะครับไต่สวนออนไลน์ได้ คุณก็ประหยัดค่าใช้จ่ายสามารถออนไลน์จากที่ทำงานได้นะครับ สุดท้ายถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ เก็บไว้ดูได้นะครับ สวัสดีครับ